สวัสดีครับ ทรอยนะครับ จากช่อง House of Troy Ball Python ช่องที่ทำขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีงู วันนี้มันเป็น special episode แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไปข้างนอกมา มันมีงานของของ Exotic Pet ที่แบบน่าจะครั้งแรกที่แบบเป็นงานที่แบบผมรู้สึกเออเป็นสเกลใหญ่ครั้งแรกในรอบแบบ ปีสองปีตั้งแต่โควิดอ่ะเออนี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลย แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันมันน่าไป เพราะว่าฟาร์มใหญ่ๆที่เรารู้จักเนี่ยไปกันเกือบหมด แล้วงูที่เข้าไปในงานนี่แบบอุ้ยเกือบพันมั้งเยอะอะเยอะอะเขาเขาว่าเขาว่าเยอะมากๆเราเราก็ไม่แน่ใจอันนี้ อันนี้ถ่ายกันออกไปข้างนอก เออ ก็เลยเดี๋ยวไปดูที่งานว่ามีอะไรว่างานมันชื่อ B B E P ที่ seacon srinakarin งานจะมีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด November งานมีตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่ม ชื่อโซนผมไม่แน่ใจมันชื่อโซนโซนมันมันมั้งมันเป็นโซนที่แบบหันหน้าเข้าหาห้างโซนซ้ายสุดนะมันเป็นโซนสร้างใหม่โซนที่แบบมันมีมีลานพื้นที่อ่ะเออตอนนั้นไปไปก็แบบเอออยากไปเราเราเราไม่ได้ออกงาน ไม่เคยไปเดินดูงานงานสัตว์เลี้ยงที่แบบมีงูออกงานเยอะๆแบบนี้มาก่อน ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลยไปดูกันก็ เดี๋ยวไปดูว่าในงานจะได้ได้ภาพบรรยากาศประมาณไหนกลับมาบ้าง ไม่รู้จะเป็นได้นานแค่ไหนไม่รู้จะเก็บได้ครบทุกร้านหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามถ่ายมาให้เยอะที่สุด ให้ทุกคนได้ดูเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายไปด้วยเลย ก็อันนี้เดินเข้ามาจากหน้าห้าง นิดนึงไม่ไกลมากก็จะเห็นโซนนี้เลยครับ ทั้งโซนที่เป็นโซนงู ทุกโต๊ะสีดำเนี่ยคือโต๊ะของแต่ละฟาร์มที่เขามาออกงานกันเนาะยาวไปนู่นนะเห็นไหมไปถึงฝั่งนู้นนั่นก็ยังเป็นโต๊ะงูอยู่นะ แต่ว่าเลยไปอีกเนี่ยจะมีเป็นโซนสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วย มันเป็นงาน pet show เนาะไอ้แต่ตรงนี้เป็นโซนของงูอย่างเดียวเนี่ยลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็นงูอีกยันยันยันสุดป้ายตรงกลางนั่นเลยครับ เป็นกงูงูเยอะมากๆ เยอะเต็มไปทุกโต๊ะเลย คิดดูต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงอะกว่าจะเดินได้ครบทุกโต๊ะกันนะเยอะจริงๆน่ามาสุดๆ เดี๋ยวก็จะเดินไปตามโต๊ะเรื่อยๆเนาะดูตามป้ายเอา เห็นตัวไหนสวยผมจะพูดว่าแบบเอ้ยผมชอบตัวนี้ ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ เออ มีหลายโต๊ะพยายามถ่ายให้ดูกัน แต่อยากให้ไปดูเอง ผมว่าเห็นเองดูเอง สีน่าจะสวยกว่าในกล้องผมแหละ เออ ไปเห็นตัวจริงน่าจะประทับใจกว่านะก็จะพยายามเดินเดินไปตามโต๊ะเรื่อยๆ นี่นี่ตัวนี้อยากได้ เป็น Spider Axanthic สวยปะล่ะ สวยนะแล้วตัวนี้ก็โอ้โหยีนอย่างยาวเลย อ่านดูดิ เยอะมาก ก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูตามชื่อป้ายมอไป นี่อีกโต๊ะหนึ่ง ตัวนี้คืออะไรรู้เปล่า ตัวที่สองเมื่อกี้เดินนะเดินเร็วไปหน่อย เดี๋ยวย้อนกลับไปเดี๋ยวย้อนกลับไป ยังไงผมก็ถ่ายใหม่อยู่แล้วตัวนู้น ตัวนี้คือ Dreamsicle ปีสองหนึ่งใช่ไหมสองหนึ่งใช่ไหมใช่ เออ เอ้ยปีสองศูนย์ปีสองศูนย์ปีสองศูนย์เออ ตัวใหญ่แล้วเหมือนกัน เมื่อกี้คือ Dreamsicle ที่ใครๆอยากได้กันเนาะ ก็มีอีกหลายตัวเลย นี่เลยครับโอ้เห็นเลยอยากได้มากตัวนี้ แค่ Banana Calico แล้วก็ Nanny สามยีนสวยสุดเลย นี่ Freeway ยิ่งตัวยิ่งสวยเนาะ โต๊ะนี้ผมพูดเลยว่าเด็ด ข้างล่างนั่นคือ tri tri stripe ตัวเต็มหมดนะ ตัวนี้เป็นไฟไฟ tri stripe pastel pastel แล้วก็ pastel tri stripe โหดูสีเด็สุดอะเฮ้ยนี่ <laughs> พูดเลยว่าใจละลาย Dreamsicle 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 แล้วก็ Dreamsicle สี่ตัวติดกัน สวยแบบตายไปเลยครับ กลับบ้านไม่ถูก และนี้คือ โอ้ สวยจังเลย ดูก็รู้ใช่ไหมว่ามันคือ ดี จี ดี จี สี่ตัว ยังอยู่โต๊ะเดิมครับ แต่ว่ามีตัวอื่น ตัวนี้คืออยากได้มาก รู้ใช่ไหมว่าอะไร มันคือ Banana Freeway ครับ คราวนี้ผมไม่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 สันทัด ขอผ่านให้ดูเฉยๆ เขาไม่เขียนผมก็ไม่รู้ว่าเราเขียนอะไร ตัวนี้คือ Ultra Male สวยเนอะ ตัวเนี้ย ตอนแรกผมถึงว่าแบมบูแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ แต่ไม่รู้อะไร ตัวนี้คือ Pastel Enchi Freeway โอ้ยมือสั่นใจสั่นทั้งหมด เห็น Freeway ไม่ได้เลยผมเนี่ย แล้วข้างบนของเขานี่คือ Lavender ล้วนๆนะครับ สวยมาก เป็น Lavender ที่แบบสีดีมากๆ สีดีจริงๆ ดีแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะยังยังไม่หมด ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ อันนี้ไม่เน้นเยอะ เน้นยาก อ่ะ Tinker ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ อันเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลยครับผมในเมืองไทย Super Asphalt Enchi Pastel แล้วก็ Super Asphalt Super Enchi Possible Spot Nose โอ้โห ไม่กล้าถามราคาเลยครับ นี่มีอีกหลายตัวอยู่ แล้วก็มีน้องจิ้งจก ตัวลื่นๆเป็น scaleless อย่างงาม เขามีเป็นเป็น bamboo leopard clown ด้วย เยอะมากๆ สองฟาร์มนี้ไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เอ่อ Reality กับฟาร์มของพี่เป้ครับ Overdose งูแน่นๆเลยครับผม ของเขาจะมีเป็นสาย clown เยอะ ลองอ่านกันเอา ลองอ่านกันเอา มาเดิน BBEP ไม่มาเดินงานของโต๊ะนี้ไม่ได้นะครับ ของของของพี่ฮะเขา เออตัวตั้งตัวตีหลัก ของงานรอบนี้ งูเยอะเหมือนกัน แต่ที่บ้านก็เยอะกว่านี้นะ อันนี้เอามาแบบว่า sample เฉยๆ จิบจิบ เออ งูเด็ดๆ หลายตัวอยู่ ต้องมาดูเองจริง เราไม่รู้แต่ละคนชอบอะไร นี่ของผมเลยครับตัวนี้ โอ้ย สวยอะ่ะ มัน มันไม่เหมือนงู <laughs> มันไม่เหมือนงูจริงอะสีมันแบบ ไม่เคยเห็นงูหน้าตาแบบนี้ เลยชอบมาก มีหลายตัวเลยครับ ราคาดี ราคาดี อย่าลืมว่าทุกตัวนี่คือเห็นราคาป้ายเนี่ย คุยกันได้อีกนะ เออ อยากให้มาเดินจริงๆเลย ทุกคนเลย
นี่นะหวานอย่างนี้ได้เลยนะเว้ยนี่
ถ้าไม่ถ่ายให้แบบน้องสาวคนสวยคนนี้ก็ คงจะต้องเกลียดกันก็มายังไงก็ต้องถ่ายงูเขาก็ดี นี่ดูราคา สะกดใจ Ghost Pie นี่คือแบบ เฮ้ยดึงมือตัวเองประมาณห้ารอบครับบอกพอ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 กลับกลับ เกือบโดนไปแล้ว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนสีดีขนาดนั้น แล้วเจชัยโมซินของเขา ตัวค่อนข้างใหญ่เลยด้วยนะ เออ มีหลายตัวเลยนะ น่าสนใจทั้งนั้นมี เอ็น จี Freeway ด้วย มีตัวไหนน่าสนใจ พายทูเมียราคาดีมาก เอาไปแล้วตัวหนึ่งครับผม Leopard Blackhead Possible Head Clown ไม่รู้ใครเอาไปไปแล้วอะน่าจะสวยแหละเลยไปเร็วมาก โอ้ โหแน่นๆเลย เอาเป็นไงบ้าง งูเยอะมาก คือที่จะบอกที่อยากจะบอกคือผมรีบเดินเพราะว่าผมมีเวลาเดินไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเก็บทุกร้าน ก็พยายามถ่ายให้เยอะที่สุดแหละ แต่ว่ามันก็เก็บได้หมดมันเยอะจริงๆ แล้วงูสวยมากๆ หลายๆตัวที่แบบโอ้โหตัวเก็บของหลายบ้านเลยล่ะที่ผมเห็นนะนะ คือไม่ไม่เคยเห็นอัพลง Facebook กันหลายตัว คือเห็นแล้วแบบเกิดแรงบันดาลใจที่แบบเฮ้ยถ้าเอาวันหนึ่งเราเรา breed งูได้อยากได้งูที่แบบสวยเหมือนพวกแบบพี่ๆเขาเนาะก็ก็อยากให้ทุกคนไป ผมว่างานมันมันดีอะแล้วงูส่วนใหญ่ในในในงานนะเขา dump ราคาลงมาเหมือนแบบงานแรกเนี่ยรอบปีอะงานที่ออกได้ไม่ร่วมงานกัน อยากให้ทุกคนได้ซื้องูกลับบ้านอารมณ์นั้นเลยลดราคาเยอะ ก็เห็นเขาบอกว่าจากราคาป้ายอะลองคุยกับทุกร้านได้เลย มันลงไปได้อีก เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ไปคุยกันเอง งานมีตั้งแต่วันนี้ยี่ห้าถึง ยี่แปดเออ อีกเหลืออีกหลายวันอยู่ นะทุกคนก็ควรจะรีบไปได้งูราคาดี เกรดดีๆ จากงานกลับบ้าน เออ อยากให้ไป อยากให้ไป เนาะก็วันนี้เอามาแค่นี้แหละเป็นคลิปพิเศษ รีบทำรีบไป ไปแล้วนะคะสวัสดีครับ